ท่าน ทะลุมิตินะครับ โอ้โห แหลมมากๆเลยพี่ดูดิโอ้โหน่ากลัวมาก
ก็ตรงนี้จะสุดแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วนะ
โอ้ยคืออยู่บ่ ครับพี่ๆตอนนี้เราก็จะเข้าไป เที่ยว ในถ้ำนะครับวันนี้ลองดูว่าในถ้ำนี้มีอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ จาน
ครับ
วันนี้เราจะไปไหนกัน
พาไปชมถ้ำลับแลครับที่ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะชอบเข้าไปหลบตรงนั้นนะครับผม เพราะว่าใน เมื่อก่อนเนี่ยมีสงครามบ่อยนะเขาก็เลยเข้าไปหลบตรงนั้น
ครับ ปีที่แล้วเขาไปหลบอยู่จาน
หรอ
ไปดูได้จะมีพวกเขาเรียกว่าแคร่เหรอแคร่นะครับไปถามอยู่จะแย่ไปหมดเลย
แค่ โอเค
แต่ไปดูกันนะ
ผมยังไม่เคยไปถึงไง ได้รู้เลย
นี่แหละพี่จะพาไปดู ไปกันเลย ไอ้ลูกพี่ไกลไปไหนวะ ไกลเนี่ย
ไปกลับบ้าน ไปกลับบ้าน
โอ้ยคืออยู่บ่
ชั่วโมงสอง
จาน ทำไมไปบุ้มไปบ่อแบบนี้อ่ะ
เละเทะไง
เละเทะไปหมดนะ
กลายเป็น ถนนโคลน
เพราะมีหมูไงนะ หมูป่าเหรอ
หมู่บ้าน
โอ้โหมีไล่ด้วยไง
ใช่
ครับพี่ๆตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงท่านแล้วนะครับนี่เนี่ยทางอยู่นี่แต่ว่าทางนี้ลกชิบหายเลยว้าย เฮ้ย ลกมากลกมาก
นี่จ้ะ
ดูเลยนี่พี่ๆเนี่ย ดูอาจารย์เนี่ย อาจารย์มาแล้วเป็นไงอาจารย์
โอ้โหต้องมุดโอ้ยมีน้ำด้วย
ท่านเนี่ยรถมาเลยนะ
ดูดิ
คุณลุงก็เจ็บขาด้วยนะครับ ไกลโอ้ไกลเนี่ยพาไป ดูมี หลังห้วยเล็กๆนะครับ เมื่อก่อนนี้มีโผล่มันหนี เขานี่มาอยู่นี่นะ ดูเนี่ยที่บ้านน้ำ
Poi
ฮะ มีลวดหนังเนี่ย นี่นะครับพี่ๆตอนนี้ก็ถึงแล้วเอาถึงแล้วไปเลยลูกพี่ นี่นะครับโอ้ ทางนี้นะไปดูกันว่า ข้างในจะมีอะไรบ้างครับ โอ้เดี๋ยวนี้ต้องระมัดระวังโอ้หัวแหลมนั่น มากนะ โอ้มีบันไดด้วยอาจารย์ นี่นะครับมีบันไดด้วยโอ้โห มีกระต๊อกเก่าด้วยนะครับนี่ เมื่อก่อนนี่เขานี่สุ พอนี่ตุ่มคาโล่นะเขามาอยู่ที่นี่นะ ไปนี่ดู เพียวสวยมาก แล้ววันนี้ก็พุ่งจะพาพี่ FC มาชมท่านนะครับเข้า มาชมภาพบรรยากาศในถ้ำนะโอ้โหมือมาเลย ลูกพี่เออตาใครวะ โอ้โห นี่เลยนะครับผม โชว์ภาพบรรยากาศให้ดู นี่โอ้
หินเนี่ยแหลมมากเลยมีบันไดด้วยนะ
แรงนะ
นู่นไง
อุ้ย โอ้โหนี่
ไว้นั่นเป็นแคร่ที่ว่า
เจอพี่
จะเอาไว้พัก
นี่
นะครับ
อาจารย์เขาจะลง มาเป็นไงบ้างอาจารย์
ฮะ
เป็นไงบ้าง
โอ้
นี่
ก็ดีครับ
นี่ครับพี่ๆนะ ดูกันเลย สวยมาก แต่ว่าต้องเดิน ต้องระมัดระวังให้ดีนะไอ้ตรงนี้มันจะแรงมากคมมากเนี่ย น้องกับอาจารย์ก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เอาเพื่อไม่กลางเสียเวลาผมจะเข้าไปนี่ ท่านนะครับ ฮะ นี่ โอ้โหมันจะตื่นเหรอลูกพี่ เออ เข้าทางนี้สิ ทางนี้ทางนี้
ไปเรียนมีที่ดีกว่า มันเรียนมีที่ดีกว่า
บ่หมอ
เนี่ยก็
แล้วฮะ
ไม่เรียนมีลูกแต่ก็ที่
ที่เยอะ นี่ แล้วมาใช่
อืม
เอ้ย
แล้วก็ตี
ฮะ
ก็ตี
ตัวละบูดีนลอยล้อ
นะ
นลอยล้อ
แล้วโลกอะไร
เลย นี่นะ โอ้โหมือตื้อๆเลย นี่ครับ มือมาโอ้โหดูนี่สวยมากเนี่ย นี่เลยที่มองให้กันหรือเปล่า อาจารย์บนอะไร อาจารย์ก็มาแล้วนะครับเนี่ย ตัวนี้เราจะเข้าไปในท่านนะครับคุณลุงก็จะเดิน โอ้หนักมากนะครับโอ้ย โอ้โหนี่เลย ตรงนี้มันจะเป็นทางออกนะครับ มาดูกันว่า ข้างในมันจะมีอะไรไหมโอ้เมื่อมันมีน้ำไงอาจารย์ นี่เมื่อมันจะมีน้ำดู โอ้โหดูนี่โอ้โห ครับเขาไม่มีแล้วน้องก็จะมานี่นะครับ
เยอะอ่ะ
ลึกสิ รู้ไปข้างหน้าโอ้โห นี่นะเป็นลุ่มเป็นบ่อโอ้โหสวยมากเนี่ยเป็นสีเป็นออโต้ทอนนะครับพี่แข็งมันไม่ใช่ดีไซน์นะ แข็งมาก
แคบมาก
ดึง สุดแล้ว
เหมือนว่าน้ำจะไหล
นี่แล้วก็ลุมมันก็ตันอยู่แค่นี้นะพี่นะ นี่ เหนื่อยมาก ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ
ไม่รู้เขามาอยู่ได้ไง
นี่นะ
อ๋ออันนี้จะเป็นหินสีนะ
โอ้โห
จอเป็นวาววับเลยนะ
สวยมาก พี่เคยเจอกันรู้ป่ะ
เป็นเงาอ่ะ
เข้าเหมือนทันโอ้มันจะมี
เห็นไหม
ช่องจังตั้งแต่มันเนี่ย
โอ้วาววับเลยสวยมากเลย ดูดิ เหมือนเป็นเพชรพลอยอ่ะ
มีอะไรบ้างอาจารย์ เชื่ออะไรบ้างเชื่อ
สวยมากเลยเห็นตรงเนี้ยพี่
สวยนะบาย
ระยิบระยับอ่ะสวยมากเลย
แล้วเราจะพาเป๊ปซี่เข้าไปดูอย่างหลายๆที่นะ บาย
สุดแล้วใช่ไหม
ส่วนล่าลุงตันเนี่ยอาจารย์เข้ามาดูนี่เนี่ย
ก็สุดแล้วไม่ไปแล้วดิ
อ๋อไปตอนนี้ก็เราจะก็ อันนี้ออกไปกันแล้ว
ออกกันละ
แล้วเราจะไปหลายๆที่เลย
ที่ไหนยังมีอีกเหรอ
เยอะแยะ ให้ไก่ เดี๋ยวให้ไก่มันพาไป นี่นะครับพี่นี่เลยลุงนี่นะ โอ้โหนี่ สวยมากนี่โอ้โหทะลุไป นู่นเลยเจอไหม นี่สวยมากโอ้โห โอ้เหมือนที่อาจารย์ตัวนี้มันจะไปชั้นชั้นเนี่ยนะเหมือนที่วางของอ่ะ
เออใช่ที่วางของ
นี่ เหมือนที่วางของเนี่ยพี่นะ เจอกันไหมคือเจอกันไปมีครับ นี่ โอ้โหทะลุมิติเลย เฮ้ยจ้า นี่นะครับพี่นะเมื่อก่อนเนี่ยเขาหนีมาอยู่นี่นะ เขาหนีแล้ว เขามาทำกระต๊อกอยู่ที่นี่เพื่อเหยียดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
อังกอร์เลยนะครับ
เอ้ย
แบบว่า เขาทำนะ
นี่นะ มันจะมีบ้าน เขาไม่ใช่บ้านนะเขาเรียกว่าแคร่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ประมาณนี้นะพี่นะเดี๋ยวจะพาไป ดูหลายๆที่นะ
อันนี้ท่าน
เว้ยอุ้ย เฮ้ย
ที่ท่านไปฉายที่เราใช้นะ
บนเนี่ยอยู่นู้นเลยพี่นี่ที่ส่งไฟฉายใช่ไหมเป็นรูปบอลนู้น ให้กันเลยมาทางนี้ไปกินเล่นเขาโอ้โห แหลมมากๆเลยพี่ดูดิโอ้โหน่ากลัวมาก โอ้โหนี่ โอ้โห หัวแหลมมาก น่ากลัวมากเลยนี่ จ่าอยู่ไหนอ่ะ โอ้โหดูหัวแหลมมาก
หินมันแหลมเนอะ ยังมีอีกเหรอ
ไปไหลที่ พาไปดู
ไปไหน
นู่นมาดิเนี่ยลุงก็ไปแล้ว มากับพี่มา พาไป แต่ลุงก็จะเดินไปข้างหน้าเนี่ยพี่นะ นี่เลย โอ้โห นี่ เป็นลูกเป็นบอลนะ จะให้คุณลุงไปหน้านะ โอ้โหสูงมากพี่ ไปเจอกันหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้โห มือสอดดิใช่ ฮะ นี่ยา โอ้ชักลุกก็ลอย โอ้ตรงนี้ก็มีที่พัดนะจาน
อะไรนะ
ที่นี่มีที่พัดด้วย
มีที่พักด้วยเหรอ เราไปดู ก็ ชีวิตของ
เนี่ยมุกก็ได้เขานี่ไอ้ที่ว่าคันนี้เขามาอยู่ที่นี่ไง
เป็นเรื่องที่หนาอยู่น่าสงสารมากเลย
โอ้ฟืนก็ยังเหลืออยู่เลยเนี่ย
ร้อนนะครับผม นะ
โอ้นี่ ดูนี่เลยพี่โอ้โห
โอ้อันนี้เป็นโพรงใหญ่ที่ว่า
ของใหญ่มาสวยสวยมากเลยเนี่ยอาจารย์นะ
เออ
เนี่ยมุกก็ได้เข้ามานี่มาอยู่นี่ไง
เออ
เออ สวย ที่พัดเนี่ยพี่นะที่พัดโอ้โห
โอ้กว้างมากแล้วก็สวยมากเลย
นี่เลย
แล้วก็จะมีน้ำหยดลงมาข้างบนด้วย
ที่นี่พี่เคยเจอกันรู้เคยเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ครับ
นั่นขึ้นไปได้แต่เราไม่ขึ้นไปนะ
นี่
โอ้โหหินแหลก ต้องค่อยๆเดินนะครับผม เหมือนเรื่องอังกอร์เลย
ฮะ
ใช่
ว่า
เหมือนเรื่องอังกอร์เลย
เข้าไปแล้วนะเหนื่อยหรือเปล่าดิชาย โอ้โห มันตื่น
เราเปิดคือแบบ
โอ้ยนี่ เขามาทะลุเลยนี่พี่นะ โอ้ my god สวยมากพี่นะ ดูดิเนี่ยข้างใน สวยมากสวยมาก เจอกันไหม นี่เลย โอ้โห ทะลุมิตินะครับ
ก็พาพี่มาชมตรงนี้ที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่กว้างนะครับ ก็ตรงนี้จะสุดแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วนะ เป็นพื้นที่เก่า
ตรงนี้ก็จะสดแล้วนะครับพี่นะตรงนี้ก็สดแล้วเดี๋ยวก็ ผมกับอาจารย์กับ พี่เขาเราจะไปที่หนึ่งนะครับอีกท่านนะ ระหว่าง ทางนี้สดก็เราจะไปที่หนึ่งระยะทางก็น่าจะประมาณโลเศษนะน่าจะประมาณโลหนึ่งครับพี่นะ นี่เลย โอ้โห
啊，不多的也是。
<laughs> มีรูอยู่หน่อยนึงนะแต่เราไม่ไปหรอก อาจารย์เป็นไงบ้าน
เหนื่อยครับแต่ว่าคุ้มอยู่นะครับผมป่าที่นี่จะเป็นป่าที่แบบคล้ายๆแบบป่าดึกดำบรรพ์แล้วก็ ข้างๆของ เขาลูกนี้เนี่ยมันจะมีถ้ำนะครับผม แล้วก็มันมีเถาวัลย์ที่เลื้อยลงมาจากหลัง เขานะครับก็จะเป็น ต้นทรายนะครับผม ก็ข้างในเนี่ยมันไม่ลึกนะ แต่ว่ามันสามารถพักหลบฝนแบบนี้ได้ ก็เป็นป่าที่หนึ่งที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับผมนึกถึง เรื่องอังกอร์เลยนะครับในการเดินทาง เวลาพักก็เข้าไปในถ้ำ
ใช่
<laughs> หลบฝนได้สบายเลยไม่เปียก
มันก็เขานี่ครับอยู่ที่นี่มีเขาเรียกว่าแคร่เหรออาจารย์
แคร่ใช่เพลิงพัก
พี่ตอนนี้เราก็เข้าไป เที่ยว ดูเขาเรียกว่าไงอาจารย์ลาดตระเวนเหรอเข้าไปชมบรรยากาศนะ
ครับ
ในทั้งนี้ก็แต่ที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมกับอาจารย์กับ พี่เขากับน้องเขาก็ได้กำมันนั่ง คุย เขาเรียกว่าไงน้ำผ้าให้เหนื่อยกว่าอาจารย์นะ
ใช่ครับเมื่อกี้เนี่ยพาไปชมภาพบรรยากาศข้างใน
ใช่
ซึ่งจะเป็นถ้ำที่ไม่ ลึกเท่าไหร่เพราะว่าข้างในเนี่ยมันไม่ได้มีโพรงอะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าตรงบริเวณขอบๆเนี่ยมันคล้ายๆแบบว่า มันเป็นเพิงพักเก่าแล้วก็ มันหลบฝนได้นะครับผมเมื่อสมัยก่อนเนี่ยคุณลุงเขาเล่าว่า พอเวลา เขาหนีกัน
ใช่
สู้รบเนี่ยเขาจะมาอยู่ตรงนี้นะ ก็
มีมันดิหมอ
อันนี้เป็นรอยเก่า
ไรเก้าคุณลุงเขาเคยอยู่
ค่อนข้างที่จะดีเลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันหลบได้ทุกอย่างเลย
ก็สูงใหญ่เขาเรียกว่านะลูก
ภูเขามันลูกใหญ่ไง
เขาใหญ่ มาปลอดภัยได้ไง
ก็ผมเนี่ยได้มาถึงครั้งแรกส่วนพี่ชาเนี่ยเคยมาถ่ายแล้ว2 ครั้งใช่ไหมถ่ายภาพบรรยากาศที่เนี่ย
เคยอยู่ได้ตอนนั้นยังไม่ได้ทำอันนี้ด้วยยังไม่ได้ทำ YouTube ด้วย
อ๋อได้ตอนนั้นแค่เข้ามาชม
แค่เข้ามาหลบ ส่งทางกับเขา
ใช่เปล่า
ใช่คุณเล่นแต่ว่าเราเคยมาเที่ยวไง
อ๋อเคยมาเที่ยว แต่ผมกลัวมากเลยกลัวงู
แต่คุณ แต่มันน่ากลัวนะ หมูกลัว ทำหมูทำหมีมีอยู่แล้วอาจารย์ดูลูกไม้นี่เต็มไปหมดเลยนะ
ใช่ลูกไม้
โอเคพี่เราจะนับพันก่อนสักพันหนึ่ง ก็อีกสัก
หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะ
ใช่นะเพราะว่า
เพียงแต่ว่ามา ให้พี่ๆได้ชมภาพบรรยากาศแค่นั้น
จำ
เดี๋ยวไว้รอบหน้าเนี่ยพรุ่งนี้เราจะไปไหนก็รอติดตามชมแล้วกันนะฮะว่าเราจะไปทำอะไรนะ
ครับผม ถ้ามาทำที่พัดอยู่นี่สบายใจนะ
ทำที่พักไม่กล้าอยู่กลัวงู
งูไม่มี
นั่นแหละไม่มีแล้วแต่กลัว
ลูกตัวเราให้ว่า ให้นี่มีเลยที่ว่าเราลูกพวกเรา
คือรุ่มเลย
ว่า ไม่เลยแบบจุดพอทำเลย
เดี๋ยวตาปูเยอะขึ้นอ่ะรอบแบบนี้
ที่แบบจริงหลังประชาธิปไตยบอล
เดี๋ยวชอบพอดีใช้ขึ้นไรก็ใช้คุยใครวะ โอ้ยจะ อันนี้จะบอกโลโลเราวิ่ง จ่ายอ่ะ
ใจเว้ย เราก็เลยคือ
ปั๊มนะ
อืม
เนี่ยกลมมากเลยเนี่ย เยอะไปหมดแล้วเนี่ย
อืม
นี่ โหเยอะ อันนี้ออกหนังตียิงได้เลย
ยังมีอีกที่หนึ่งใช่ไหมพี่ชายที่มัน
มีที่หนึ่ง
เป็นหินสีที่แบบเป็นสีเขียวเลยอะเขียวมรกตแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ใช่แบบว่า อยู่ไม่ไกลไม่ไกลเนี่ยแต่ว่าเราเดินไม่ไหวแล้ว
อ่า
เพราะว่าตอนนี้อันนี้กี่โมงแล้ววะ บ่าย 3แล้วอาจารย์เนี่ยบ่าย
เอาไปสามละ
3นะแต่ว่าเราไปไม่ถึงแล้ว
ใช่เราเดินมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะเดี๋ยวเรากลับหนึ่งก็
ชั่วโมงหนึ่ง
ต้องเดินกลับด้วยเท้าก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งกลับหมู่บ้านนะครับ
ครับจากหมู่บ้านนี่ก็
ไกลพอสมควร
ดูว่าทางดูแล้วว่าเราทางเนี่ยแค่มากเลย
ทาง